เกมเมื่อวานนี้สาวไทยเจองานหินสุดๆ กับทีมอันดับหนึ่งของโลกอย่างอิตาลี เซตแรกไทยเปิดมาสู้ดี แต่เจอเปาล่า อีโกนู โคสตบหัวเสา กระแทกแต้มรัวๆ จบที่ 19-25 เซต2ไทยพยายามปรับเกม ใช้ลูกเร็วเข้าช่วย แต่เจอบล็อกอิตาลีแน่นเหมือนกำแพงเหล็ก พลาดกันเองบ่อย จบ 20-25 เซต3ไทยเริ่มเสียกำลังใจ ขาดจังหวะคุมบอลกลางสนาม โดนสวนตบทีไร คะแนนไหลทุกที สุดท้ายพ่ายไป 18-25 สรุปภาพรวมเกม ไทยสู้เต็มร้อย แต่เจออิตาลีที่ระบบแน่นมาก ทั้งรับ เสิร์ฟ บล็อก และลูกตบจากอีโกนูที่โหดจนเกมรับเรารับไม่อยู่ จุดอ่อนหลักคือบอลแรกที่ยังไม่แม่นพอ กับการประสานเซตและตบที่ขาดความหลากหลาย สิ่งที่ทีมไทยควรเอาไปปรับ 1. เสริมเกมรับโดยเฉพาะรับเสิร์ฟและบอลตบแรง 2. เพิ่มลูกเล่นเกมรุกใช้ลูกสั้น หลอกตบ และตบหลังบล็อกให้มากขึ้น 3. จิตใจในเกมต้องนิ่งและเชื่อมั่นในทีมตัวเองแม้เจอคู่แข่งแข็งแกร่ง เกมหน้าไทยจะพบกับสาธารณรัฐเช็ก เกมนี้สำคัญมาก ถ้าไทยอยากผ่านเข้ารอบสุดท้ายต้องเอาแต้มให้ได้ ใครอยากให้ไทยชนะนัดหน้าฝากกดใจแล้วพิมพ์คำว่าสู้ๆไทยแลนด์ไว้ในคอมเมนต์